สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็น EP ที่ 4 นะครับ ของเกม Forgotten Memories บน iOS ครับ เรื่องราวที่เราเป็นตำรวจหญิง แล้วก็ไปตามหาเด็กผู้หญิงซึ่งหายสาบสูญไป แล้วก็เราน่าจะอยู่ตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาลโรคประสาทโรคจิตนะครับ ก็ติดตาม EP นี้กันต่อเลยครับ เริ่มครับ ยังไงฝาก <coughs> แชร์ กดไลค์ Subscribe YouTube ลุงหนูด้วยนะครับ ครั้งที่แล้วลุงหนูโดนโจมตีไม่ผ่าน วันนี้จะผ่านไหมนอ อ่ะ เรามาหาของก่อน ฝึกซ้อมก่อน ฝึกซ้อมก่อนครับ เข้าทางนี้เลยแล้วกันนะ ไปทางนี้ก่อน โอ้โอ โอ้ นี่ห้องนี้คืออะไร เข้าไม่ได้ นี่คืออะไรเอ่ย มีอะไรไหม ไม่มี ไฟฉายเราก็เริ่มน้อยลงเรื่อยๆแล้ว เอ๊ะ ทางนี้ไปทาง อ๋อ นี่ที่ไปลิฟต์ใช่ไหม ครับ เป็นบอกทางด้วยนะ แอบอยู่ตรงตู้โซดา จะโจมตีเราไหม มีอะไรให้เก็บไหมเนี่ย ไม่มีสัญญาณนะ โทรศัพท์ ถ้าจำไม่ผิดเรายังไม่มีกุญแจที่จะไปชั้น 5 นะครับ นั้นก็ไปทางนี้ก่อน โอ้โห อ๋อ ตรงนั้นที่เป็นที่ชาร์จ ไฟฉายเรา ระหว่างนี้เราจะเจอใครมาโจมตีเราไหม ห้องนี้อะไร เข้าได้ไหม ล็อกเหมือนเดิม อย่านะ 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 มี2ตัว ตั้งการ์ดด้วยก่อน อันนี้วิ่ง อันนี้ตั้งการ์ด อันนี้ซัด โอเค ซ้อมก่อน ดูทางนี้กัน มีอะไรไหม อะไรเนี่ย น้ำอะไรจอมแจมจอมแจม ถุงขยะ คงไม่น่ามีอะไรให้เรานะครับ เปิดไม่ได้ ทำไมล็อกจากข้างในมีใครใช้อยู่เหรอ เฮ้ย มีอะไรด้วย นี่ไง ได้ชุดปฐมพยาบาลแล้ว ได้เพิ่มแล้ว เป็นสิ่งที่มีค่าในการที่เราจะรอดจากเกมนี้มากเลยครับ มีอีกไหม อยู่ในที่ซกมกอย่างเงี้ย <laughs> มีอีกไหม มาดูกันในส้วมเนี่ยนะครับ โอ้นี่กดชักโครกได้ด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รีบวิ่งออกมาก่อน น้ำอะไร มีอีกไหม อ๋อนี่เรากดแล้วนี่โถ อะไรเนี่ย อะไร อ๋อลองดูสิไล่เปิดทีละอัน อันนี้เสีย ไม่มีน้ำ เสียหมด มีอยู่สองอ๋อนี่ประตูที่ล็อก ห้องนี้มีอะไรไหม ห้องนี้ที่เรามาครั้งที่แล้ว เฮ้ยมันมากันกี่ตัววะ โอ้ยมากันสองตัวเลยเหรอ เมื่อไหร่เราจะได้ปืนเนี่ย อะไรเนี่ย เข้าไม่ได้ จะไปทางไหนดีครับ เมื่อกี้เรามาจากทางไหน เมื่อกี้เรามาจากทางนี้ป่ะ ลุงหนูงงทางอีกอะ ไม่มีสัญญาณ ดูท่านั่งเขาซะก่อน ดูท่านั่งเขาซะก่อน เราจะได้ของอะไรเพิ่มไหม ตอนนี้เรามีชุดพยาบาลอยู่2เมื่อกี้เรามาจากทางไหนครับเนี่ย ใช่ทางนี้ป่ะ ลุงหนูงงทางอีกอะ ไม่ใช่ละ อ๋อใช่ใช่ใช่ โอเค สู้จนงงทางเองครับ มีแผนที่ไหมเนี่ย ไม่มี ตกลงทั้งเรื่องเราจะมีอาวุธแค่ท่อเหล็กเนี่ยนะครับ ท่อแป๊บเนี่ยนะ ดีนะมากันทีแค่2ตัว มาทางนี้ ไม่รู้ตัวไหนมันจะมาลุกขึ้นมาโจมตีเราเนาะ ไอ้นั่นอะไรนะ โอเค ไม่
God.
อะไรอ่ะ ศพเน่า แต่นี่ยังใหม่ๆอยู่เลย ไอ้ยะ อย่านะ เข้าไม่ได้ มีอะไรให้เราเก็บไหม ตรงศพเนี่ย ไม่มี ตรงหุ่นล่ะมีไหม ไม่มีกาบ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาไหม เอ๊ะ ประตูนี้มาอย่างตอนไหนเนี่ย ห้องเก็บของ มีแผ่นเซฟไหม มีแผ่นดิสเซฟ เฮ้ ได้แผ่น2แผ่นเย่ save เลย save ด่วน save ด่วน save ด่วน เฮ้ยโอเค save แล้วเราค่อยบุกต่อ โอเค ครับก็สำหรับ EP นี้เท่านี้ก่อนไหมครับ ค่อยๆไปกันทีละห้องทีละตอนนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามกันมาจนจบคลิปนี้ EP นี้ครับ แล้วก็ยังไงฝากติดตามทุกๆคลิปของลุงหนูครับ ฝาก Subscribe ฝากแนะนำช่อง YouTube ของลุงหนูด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปอื่นๆ คลิปต่อๆไปครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ